อึบเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
เร็วโซดาเร็วแม่ดูอยู่แล้ว
เร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเอาให้ได้เร็ว เร็ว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  เร็ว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  หนึ่งสองสามอึดอีก อีกทีหนึ่งลูกเร็วอีกทีหนึ่งอึดเร็วอึด อีกทีหนึ่งอึดอึด เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วกับพ่อมาเร็ว เร็วเร็วลุกดิเร็วอึดอึดอึดเร็ว
ก็ดูดนิ้วแล้ว
หิวเอานมเอาน้ำเขากินหน่อยเขาคอแห้งแล้วน่ะเหนื่อย เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เอ้ยอย่า เร็วเร็วเร็ว
ทุกเสียงยืนยันไม่
เร็ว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 
เหนือระดับจากโตโยต้าชัวร์
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มามามา เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ได้แล้วได้แล้วเร็วเร็วเร็วอีกนิดนึง อีกนิดนึงเร็ว เร็วลูกเร็วเฮ้ย อีกนิดนึง เร็ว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 มาหาพ่อเร็ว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  จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้ลูกจับไว้ เอ้ยอีกนิดนึงเร็วเร็วเร็วโอ้จะได้เก่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วเข้า เร็วมามาหาพ่อเร็วมาเล่นกับพ่อเร็ว เร็ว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 ถ่ายไว้ได้ถ่ายข่าวไว้ก่อน เอ้ ทำได้แล้ว
ถือถือ